กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกหม่องทุกบ่อน ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะ มื้อนี้ยายไอแกงเห็ดใส่กับปลาข่อ ใส่กับบวบ ใส่กับมะระ มาเด้อจ้า เว้าแล้วก็กิน เมนูเรียบๆ ง่ายๆ บ่มีผักติ้วใส่ ใส่มือเลยค่ะ เห็ดบดอ่อน ซอยจุบ่ได้ค่อยกินเด้อค่ะ เพราะว่าบ่อันนี้ปานใด กับอายุหลายแล้ว ก็เลยกินเนื้อมันย่อยยาก ก็เลยกินอาหารแบบนี้เอา อาหารบ้านเฮา แมวก็ฮู้จักเวลา ยามกินข้าวเพิ่นสิมาแง้วๆ มุมเก่ามุมเดิมเด้อค่ะ อาหารเฮาเฮ็ดเอากินยามใดก็แซ่บยามนั้น ใส่ปลาข่อ โอ้ย แซ่บ พ่อใหญ่ลาวกินแล้วเด้อค่ะ ลาวไปเฮ็ดงาน ก็ปอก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 อยู่